ต้องทำต่อไปครับ
ร้านอยู่ตรงไหนครับนะ
ตลาดไทยครับ
ตลาดไทย
ครับตรงข้ามเทศบาลเมืองท่าโขงเลยครับ
ทำอะไรบ้างอ่ะมีร้านในร้านมีอะไรบ้าง
ก็เป็นพวกอ่าพวกอาหารนั่งชิลๆครับดนตรี
อืม อืม
แล้วก็มีพวกอาหารป่า
อืม
ครับประมาณนั้นครับร้านนั่งชิลครับพี่เชาดนตรีบรรยากาศโล่งๆสบายๆประมาณนั้นครับ
อืม สไตล์แบบเรานั่นแหละ
ใช่ครับ
อ่าสไตล์แบบเราสบายๆ
ครับ ครับ
นะครับอ่านั่นก็คือธุรกิจอันหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เราเห็นน้าเหลิมกำลังทำอยู่แล้วทำอย่างสนุกสนานก็คือ
คือ
การนำสิ่งของหรือว่าความช่วยเหลือไปสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดมันเป็นยังไง
ครับ ครับเออคืออย่างนี้ครับพี่เชามันเป็นความโชคดีของผมที่ผมที่มีเพื่อนมีพวกพวกครับที่มีสไตล์เดียวกันชอบทำบุญคราวนี้มีวันหนึ่งเราก็อยากอยากกลับบ้านละอยากกลับมาทำบ้านเรามั้งครับอยากมาดูแลพี่น้องในชุมชนเรา
อืม
ให้มันให้มันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นคือความตั้งใจแบบนั้นครับ
อืม